สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกรัตน์ ธรรมพนิชวัฒน์กับหม่อมหลวงศุภกิตต์ จรูญโรจน์วันนี้เราจะมาพบกับรายการ Nitivajra Talk ในหัวข้อกฎหมายมีรู เราจึงต้องปิดรูของกฎหมายด้วยอีกหนึ่งรูคือ rule of law เอ rule of law คืออะไรคะอาหม่อม
กฎหมายมีรูเนี่ยเป็นคำพูดขำๆที่เขาพูดกันที่เขาพูดกันนะคือมันมาจากนั่นก่อนก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
กฎหมายเนี่ยบางทีบางอย่างเนี่ยเรายกร่างกฎหมายมันมีช่องโหว่ทางกฎหมายก็เรียกกฎหมายมีรู
ค่ะ อืม
เวลาไปมาเนี่ยคน มนุษย์เราเองนั่นแหละตามธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยก็พยายามตีความกฎหมายให้เข้าข้างตัวเอง
ค่ะ
เมื่อเข้าข้างตัวเองถ้าต้องย้อนไปทางประวัติศาสตร์ก่อน
ค่ะ
อยากไปมาว่าไอ้กฎหมายที่มาเข้าข้างตัวเองก็แสดงว่าเอาตัวเองเป็นตัวตั้ง
ค่ะ
ไม่มองถึงตัวประชาชน
อืม
ทำให้ผู้มีใช้อำนาจของรัฐ
ค่ะ
ใช้อำนาจใช้กฎหมาย มา เป็นเครื่องมือ
อืม
ในการใช้อำนาจที่จะบังคับประชาชนทำอะไร นะฮะ
อืม
งั้นไอ้กฎหมายมีรูเป็นคำพูดเล่นๆไปมาๆแล้วก็มาย้อนถึงไอ้ rule of law
ค่ะ
ไอ้ rule of law บางคนเขาก็พูดกันเล่นๆเพราะนักศึกษากฎหมายก็บอกอ๋อ rule of law
ค่ะ
แต่จริงๆมัน rule of law
อะไรนะคะ คือความจริงคืออะไรนะ
พูดไม่ออกอ่ะ ก็ rule of law แหละ
Rule of law
ก็ภาษาอังกฤษอ่ะก็จริงๆอ่ะจริงๆมันก็มาจากทางประวัติศาสตร์อยู่แล้วแต่เงินไอ้คำว่า rule of law เนี่ยมาใช้ ใน ยุคปัจจุบันใช้กันแพร่หลายก็มาจากอังกฤษเขาแหละ
ค่ะ ค่ะ
Professor Dicey รู้จักว่า
อืมไม่รู้จักเลยค่ะ
Professor เป็นอาจารย์ทางกฎหมายของมหาลัยออกฟอร์ดเขามาใช้
อ๋อ
คืออังกฤษเข้ามาใช้ก่อนแต่จริงๆแล้วไอ้หลักพวกนี้เนี่ยนะ
อืม
หลักพวกนี้มันมีมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้ว
อืมค่ะ
เขาบอกว่า มนุษย์เนี่ยเวลาเกิดขึ้นมาเนี่ย ต้องมีการเคารพซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะนั้นผู้ใช้อำนาจปกครองบ้านเมืองก็ต้องเคารพสิทธิ์ของประชาชนจะใช้อำนาจบาตรใหญ่ไปกระทบต่อสิทธิ์ของใครเขาไม่ได้
อืม อื
หรือประชาชนที่อยู่ด้วยกันอย่างสันติสุขอย่างเงี้ย
ม ค่ะ
อยู่ร่วมกันอยู่ในสังคมก็ต้องเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน
อืมค่ะ
ไม่ใช่พอเหม็นหน้าใครปุ๊บเขาไปตบเขาไปด่า
อา
เนี่ยเป็นการกระทบสิทธิ์ไหม
ค่ะ
เพราะนั้นแต่ว่าทุกคนเนี่ยมันจะมีสามัญสำนึกอยู่ในตัวว่าสิ่งอย่างเงี้ยสิ่งอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้องทำอย่างนี้ไม่ได้ทำ
ค่ะ
นี้ได้มันเป็น common sense นะ
อา
ใช่ไหม common sense มันก็เลยเหมือนกับก็ไอ้ common sense ก็คือเป็น common law
อืมค่ะ
common law คืออะไรอ่ะก็คนมาที่มาจาก สามัญสำนึกของเราอ่ะจากศีลธรรมจากอะไรนี่มันไม่ใช่ที่เราพูดอ่ะ common law เข้าใจไหมมันไม่มีตัวบทกฎหมายเลย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมไม่มีตัวกฎหมายก็ดูถึงว่าอ๋อกฎหมายเนี่ยเวลากฎเกณฑ์ของบ้านเมืองออกมาอย่าไปกระทบสิทธิ์ของประชาชนเกินสมควร
อืม ค่ะ
หรือว่าผู้ใช้อำนาจไม่ใช่ใช้อำนาจ ไปคุกคามสิทธิ์ของประชาชน
ค่ะ
ก็เลยเกิดหลักไอ้ rule of law ขึ้นมา เนี่ยแต่คือฝั่งยุโรปเนี่ยเขาก็ใช้คำนี้แต่พอไปฝั่งอเมริกาเขาไม่ได้ใช้คำนี้เขาใช้ว่าเคยได้ยินคำว่า
อืม
due process of law ไหม
Due process of law อา
ใช่ due process of law
ค่ะ
ก็คือมันก็เหมือนกันเนี่ยก็คือถ้าแปลเป็นไทยก็คือเหมือนกับว่าภาษาไทยเขาเคยแปลว่า
อืม
กระบวนการของกฎหมาย
ค่ะ
หรือวิธีแห่งกฎหมายไอ้ rule of law เขาก็แปลว่าหลักของกฎหมาย
อืม อืม
สมัยก่อนนะสมัยก่อนหลักของกฎหมาย
ค่ะ
แล้วมันไม่มีคำแปลที่เด่นชัดใช่ไหมแล้วก็มาถึงก็บางคนก็บัญญัติว่าเป็นหลักพื้นฐานแห่งกฎหมาย
อืม
เพราะการที่บัญญัติกฎหมายอะไรมาเนี่ยมันต้องคำนึงถึง สิทธิ์จะกฎหมายจะไปกระทบสิทธิของประชาชนไม่ได้
อืมค่ะ
การออกกฎหมายไปกระทบสิทธิของประชาชนเกินสมควร
ค่ะ
ใช่ไหมมันก็ถือว่ากฎหมายนะมันไม่ชอบ หรือการกระทำของเจ้าหน้าที่อย่างรัฐไปกระทำอะไรไปกระทบต่อสิทธิของประชาชนเกินสมควรเหตุมันก็ไม่ชอบ
อืม ค่ะ
ใช่ไหมเขาบอกเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นหลักพื้นฐานของกฎหมาย
อืม
กฎหมายที่บัญญัติขึ้นมามันต้องมีหลักอะไรของมัน
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยเราก็ ทางนักกฎหมายไทยก็ไม่ได้บัญญัติศัพท์หรอกสมัยก่อนก็บอกว่า rule of law คืออะไร บางคนก็บัญญัติอย่างสวยงาม
อืม
นิติสดม
นิติสดม
รู้จักนิติสดมไหม
ยังไม่รู้จักเลยค่ะคืออะไร
ก็คือเขาก็แปลว่าอ๋อ rule of law คือนิติสดมเขาบัญญัติภาษาไทยอ่ะ
อ๋อ
ก็เหมือน ไอ้ซอฟต์แวร์
อา
ละมุนพัน
อา
ฮัดไปกระด้างพัน
อา
อย่างเงี้ยก็คือเขาบัญญัติศัพท์ขึ้นมานะก็นิหลักพื้นฐานของกฎหมายหลักแห่งกฎหมาย นิติวิธีแห่งกฎหมายอะไรก็แล้วแต่ก็คือต่างคนก็ต่างจะบัญญัติศัพท์ขึ้นมาใช่ไหมจนกระทั่ง
ค่ะ
มาพูดถึงที่ใช้อยู่ในปัจจุบันคืออะไร
คือ
ห
นิติธรรม
ลักนิติธรรม
ค่ะ
พอพูดถึงหลักนิติธรรมปุ๊บ คำนี้ก็โดดมันก็ต้องดีวะ
อืม
นะก็เลยใช้กันอย่างแพร่หลายก็เลยใช้อยู่ในปัจจุบันก็คือเป็นหลักนิติธรรมก็คือ rule of law
อืม ค่ะ
จน ส่วน due process of law
ค่ะ
คุณเคยได้ยินไหม
เคยได้ยินตอนสมัยเรียนค่ะ
เบอร์ดี้เคยได้ยินไหม
Due process of law
คือฝั่งอเมริกาจะใช้คำว่า due process of law
ค่ะ
rule of law กับ due process of law ก็คล้ายๆกันก็แบบเดียวกันนั่นแหละ
ค่ะ
นักกฎหมายไทยก็จะบัญญัติอีกนะเอ๊ะมัน due process มันกระบวนการ
ค่ะ
คือกระบวนการ ความชอบของกฎหมาย บางคนก็บอกวิถีแห่งกฎหมาย
ค่ะ
ก็แล้วแต่คนจะบัญญัติมาแต่ due process of law ก็จะไม่มีใคร
อืม
พูดอย่างทางการแต่ถ้าใช้กันถ้าอยู่ว่าก็บางคนก็บอกว่าส่วนใหญ่ก็พูดกันว่าวิถีแห่งกฎหมาย
วิธีแห่งกฎหมาย
วิถีแห่งกฎหมายหรือว่ากระบวนการโดยชอบของกฎหมาย
อืมค่ะ
เพราะนั้นไอ้ due process of law ก็เหมือนกับหลักนิติธรรม
ค่ะ
เหมือนกับ rule of law
ค่ะ
แต่ว่า ใช้กันคนละภาษาคนละแบบเนี่ยแต่ว่าหลักพื้นฐานก็คือเอาประชาชนเป็นตัวตั้ง
อืม อืม
ว่าการออกกฎหมายอะไรหรือการกระทำอะไรของเจ้าหน้าที่รัฐจะไปกระทบสิทธิของประชาชนไม่ได้ไม่ว่าจะกฎหมายที่กฎหมาย
ค่ะ
อาญา
ค่ะ
หรือกฎหมายแพ่งกฎหมายแพ่งก็เหมือนกับ
ระหว่างบุคคลด้วยกัน
ระหว่างบุคคลแต่ระหว่างบุคคลก็ต้องดูหลักของ common sense อะที่บอกว่าอ๋อ
อืมค่ะ
มาอ๋อไอ้นี่มันมาลุกล้ำบ้านเราเราก็ตีหัวมันไม่ใช่
ไม่ค่ะ
หรือเอาหลักเรื่องละเมิดก็ดูเรื่องสิทธิ์มันเคยใช้สิทธิ์เกินสมควรกับเหตุหรือเปล่าก็ได้เพราะพวกนี้ก็คือเนี้ยคือหลักความเป็นธรรม
ค่ะ
ก็คนนี้เราคือมันเหมือนกับหลักความเป็นธรรมเราเลยใช้คำว่า หลัก นิติธรรม
นิติธรรมอืม
ก็คือตรงนี้
โอ้นี่ก็ได้สาระความรู้ดีๆว่า rule of law หรือหลักนิติธรรมคือหัวใจคือประชาชนนั่นเองนะคะ
ก็
แล้วหลังจากเรารู้ความหมายไปแล้วว่า rule of law หรือนิติธรรมเนี่ยเราจะนำมาใช้อุดช่องว่างในกฎหมายได้ตามที่ได้บอกไปแล้วเอ๊ะมันมีตัวอย่าง
นี่ มัน เคยเอางี้เอาคืออย่างเช่น
ค่ะ
เอาเรื่องใกล้ตัวก่อนแล้วกันอย่างกระบวนการทำทางอาญา
ค่ะ ค่ะ
คนทำทางอาญาเห็นไหมอย่างถ้าเรามองแบบง่ายๆเนี่ย เจ้าที่รัฐจะไปจับใคร
ค่ะ
ก็ต้องมีหลักฐานเนี่ยเพราะ คนไหนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ถูกกล่าวหาหรือถูกเป็นตกเป็นผู้ต้องหานี่ถูกกระทบสิทธิ์ไหม
ค่ะ ค่ะ
ทำอะไรไม่ได้เลย เวลาใครมาแจ้งความบอกว่าเราเป็นสงสัยว่าเราเป็นคนร้ายอะไรเงี้ยมาถึงจะไปจับ มันก็ไม่ได้ตำรวจเขาก็มีหน้าที่จะต้องดูพยานหลักฐานก่อนแสวงหาพยานหลักฐานก่อนว่าอ๋อคุณมาแจ้งความคุณสงสัยว่าคนนี้เป็นคนร้ายคุณสงสัยคนนี้ขโมยของคุณไปแต่ว่ามีหลักฐานอะไรไหม
ค่ะ
ใช่ไหม ตำรวจก็เขาก็มีหน้าที่ หาพยานหลักฐาน
ค่ะ
เพื่อที่จะไปขอศาลออกหมายจับ เนี่ยเพราะไม่ใช่มาถึงแจ้งความปุ๊บ
อืมค่ะ
ไปเอาตัวมาเลยแจ้งข้อหาเลยลักทรัพย์อย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ถามว่าไอ้คนถูกกล่าวหาเนี่ย กระทบสิทธิ์ไหม
กระทบสิทธิ์ค่ะ
กระทบสิทธิ์เพราะนั้นไอ้ rule of law มันก็เกี่ยวกับ กระบวนการยุติธรรมทางอาญาเหมือนกัน
อืม
เพราะนั้นรัฐจะใช้อำนาจ ไปกระทบต่อสิทธิ์ของเขาเกินสมควรก็ไม่ได้เพราะนั้นก็ต้องมีหลักฐานตามสมควร
อืม อืม
ศาลจะออกหมายจับได้ศาลก็ต้องดูหลักฐาน
ค่ะ
แต่บางทีบางมุมมองทางผู้เสียหายเขาบอกว่า ดูที่ทำไมตำรวจไม่ดำเนินการสักทีตำรวจทำไมไม่จับสักทีมันก็มีมุมมองอีกอันเขาก็อีกมุมหนึ่งทางฝั่งผู้เสียหายแต่คุณก็ต้องมามองว่าอ๋อถ้าเกิดเราถูกกล่าวหา
อืม ค่ะ ค่ะถ้าเรากลับมาเป็น
ใช่ไหมก็เหมือนกันในทางกลับกันก็เช่นเดียวกัน
ผู้ต้องหาบ้างค่ะ
เช่นเดียวเรามีหลักฐานอะไรยืนยันไหมอ่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเราเห็นเขาเป็นคนขโมยไปจริงก็ว่าไปอย่างแต่นี่เราเพียงแค่สงสัยเอ๊ะของเราตั้งไว้ที่โต๊ะ
ค่ะ อืม
ยังไม่มีใครอยู่เลยเนี่ยคนเดินไปเดินมาไอ้คนนี้ไม่น่าใช่หรอกเขาเป็นคนดีคนนี้คนดีไอ้คนนี้น่าสงสัยที่สุดหน้าตามัน
อืม
เราเห็นหน้ามัน
หน้าตาเหมือนคนเอาไป <laughs> ค่ะ
<laughs> ใช่ไหมมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมก็อย่างนั้นน่ะ
อา ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการนี้เนี่ยเหมือนตัวกฎหมายบัญญัติไว้แต่ผู้บังคับใช้ก็จะเอาหลักนี้มาปรับใช้ให้มีความเป็นธรรมสมกับชื่อว่านิติธรรมนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่ก็คือไอ้ตัวกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
เวลาตอนยกร่างเนี่ยใช่ไหมฝ่ายนิติบัญญัติยกร่างเขาก็ต้องเอาหลักนี้ทำมาดู
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมอย่างเมื่อกี้ที่ผมยกตัวอย่างจะไปจับใครเขาก็ต้องเอาหลักนี้มาดูว่าอ๋อใช่ไหมเอาหลักนี้มาดูว่าจะไปจับกัน
ค่ะ ค่ะ ต้องมีเงื่อนไขแค่ไหน
ง่ายๆได้ไงต้องมี เพราะมันการจับการไปแจ้งข้อหามันกระทบสิทธิ์ของเขา
ค่ะโอ้แสดงว่าหลัก
นะ
rule of law หรือนิติธรรมเนี่ยใช้ได้ตั้งแต่กระบวนการร่างกฎหมายกระบวนการหลังออกกฎหมายนำมาปรับใช้กระบวนการตั้งแต่ชั้นผู้ปฏิบัติ
ใช่
เพื่อคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะคะให้เป็นไปตามหลักนิติธรรมหรือว่า rule of law นั่นเอง
อ่าอ่าอ่า
โอ้แล้วคุ้นๆว่าเดี๋ยวมันจะมีกฎหมายที่เราจะออกแก้ไขมาใหม่ซึ่งเราจะใช้ตัว
อืม
rule of law นี่แหละที่จะเข้าไปเป็นหัวใจของการปรับแก้กฎหมายตัวนี้นะคะแต่ว่าเนื้อหาน่าจะค่อนข้างยาวใช่ไหมคะในตัวกระบวนการกฎหมายตัวนั้น
อ๋อ อืมฮึ อ่า ได้ได้ได้ คือกฎหมายเนี่ยจะมีการปรับปรุงอยู่ปรับปรุงแก้ไขอยู่ตลอดเวลาตามสภาพของสังคม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะโอเคให้มันทันสมัยอะเอาง่ายๆนะตามสภาพของสังคมตามวิวัฒนาการ
ค่ะ ค่ะ
หลายๆเรื่องครับผม
ค่ะ เราแอบ spoil ไว้แล้วว่ามีกฎหมายที่เรากำลังจะมีการแก้ไขโดยที่นำหลัก rule of law หรือหลักนิติธรรมที่เรา ที่อาหม่อมพูดถึงในวันนี้กันเนี่ย
อืม
ไปใช้แต่ว่าเนื้อหาจะเป็นยังไงกฎหมายนั้นจะเป็นตัวไหนเนี่ยถ้าใครอยากติดตามนะคะต้องติดตามแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะว่าเอ๊ะจะเป็นกฎหมายไหนเดากันออกหรือเปล่าค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะอาหม่อมมากนะคะที่มาให้ความรู้อย่าเพิ่งไปนะคะ
ได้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  เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งไป เรา โฆษณาก่อน
เดี๋ยวเราโฆษณา
เราจะมีงานนี่นิติวัฒน์เออ
ใช่ค่ะ
เออ
งานเสวนาค่ะเสวนาวิชาการนะคะของนิติวัฒน์ในหัวข้อรู้ว่าหลอกจะได้ไม่โดน call center หลอกโอ้ย call center กำลังฮอตฮิตมากเลยนะคะตอนนี้
ใช่ใช่ใช่
เป็นปัญหาใหญ่ระดับประเทศของเราเองแล้วเราได้รับเกียรติจากวิทยากรสุดพิเศษคนดังไม่ว่าจะเป็นรองจ๋อสารวัตรแจ๊ะอัยการนัทแล้วก็แขกรับเชิญสุดเซอร์ไพรส์ที่เราจะยังไม่บอกว่าคือใครนะคะ
อืม อืม ผู้ดำเนินรายการเขาน่ารักด้วยเนี่ยเออน่ารักมากเลยเออ
ผู้ดำเนินรายการน่ารักมากเลยใช่ไหมคะใช่ค่ะคุ้นๆมากเลยค่ะก็คือดำเนินรายการด้วยตัวเองนะคะถ้าใครอยากจะรู้ว่า call center ในปัจจุบันเนี่ยปัญหามันใหญ่แค่ไหนแล้วทำไมพูดกันมาตั้งนานแล้วเรายังแก้ไขไม่ได้แล้วทางภาครัฐเนี่ยรวมถึงภาคเอกชนภาคประชาชนทุกคนเนี่ยร่วมมือกันในการพยายามแก้ไขปัญหาตรงนี้ไปถึงไหนแล้วมุมมองที่เราจะแก้ไขต่อไปในอนาคต
สรุปแล้ววันไหนเวลาอะไรที่ไหนอะ
สรุปนะคะค่ะส่วนสำคัญเลยค่ะวันที่ 18 มิถุนายน 2568 นะคะเวลา 8:30 น.ถึง 12 น.ณ ห้องประชุม 120 ปีสำนักงานอัยการสูงสุด
ถ่ายทอดสดถ่ายทอดสดถ่ายทอดสด
นอกจากนั้นใช่ค่ะยังมีการถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Live ที่เพจสถาบันนิติวัฒน์สำนักงานอัยการสูงสุดเพจเดียวกับที่เผยแพร่คลิปนี้นี่แหละค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้แล้วก็เข้ามารับชมในไลฟ์สดช่วงเวลาวันที่
อืม โอเค อ่า
18 มิถุนายน 2568 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.ค่ะ
โอเค
ใช่ค่ะฝากแล้วเรียบร้อยเราสามารถจบวันนี้ได้เลยแต่นะคะอย่าลืมกดติดตามไว้สำหรับ
จบยัง อ๋อโอเค
EP ถัดไปว่ากฎหมายที่เราจะใช้ Rule of Law มาแก้ไขอยู่ตัวนี้คืออะไรค่ะสำหรับวันนี้ก็
สรุปแล้วให้ผมพูดเรื่องนี้แหละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อพูดเรื่องอื่นไม่ได้แล้วใช่ไหม
พูดเรื่องอื่นก็ได้นะคะแต่ว่าเดี๋ยว
อ๋อโอเค
EP หน้าจะเป็นเรื่องนี้ก่อนเพราะคนอยากรู้กันเยอะเลย
อ๋อได้ ตามใจเบอร์ดี้แล้วกันตามใจเบอร์ดี้ตามใจ
ได้เลยค่ะแต่ยังไงวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณอาหม่อมมากๆนะคะที่มาให้ความรู้ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนกับ
โอเคครับผม
Nitiwat Talk พบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ